บ้านลุงแก้วกับป้าออที่เมืองเลยนะคะ เชียงคานค่ะ ไม้แท้ทั้งเบิดได้พี่น้อง อืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งบนบ้านนะพี่น้อง นัดกับป้าออเลยสามสี่ปีบ่ได้มาจ้าเทื่อบัดบ่ได้นัดเดินมานี่ พูดแล้วก็มาเลย พี่สาวไปหาอยู่ขอนแก่นก็เลย ไปอันเมืองเลยบ่คนซั่นไปอยู่ซั่นว่า
ขายเขาบ่ขาย
เลยมาเลย โอ้โห
บ่เขามีเขาเขารอราคาเขาไปยังเขา
ป๊าดใหม่
เว้ากันนะ
ฮะ
ไล่ละสี่แสนห้ามา
เพราะว่ามันอันนั้นมันบ่มีทางเขา
มันออกของทั้งห้อง
มันต้องเขาทางเข้าเนาะเขาของเขาน่ะน้อยนึงอยู่บนของเขาโค้งมันต้องทางมันแคบ
มันแคบ
โอ้ปลาข้าวโพดของลุงแก้วบ่นี่ข้าวโพดนี่
โอ้โค้งไกล
แมน
อุ้ยน่าอยู่แท้อู้หู
แต่มันเป็นแผงของเพิ่น
อู้ดูบ้านหลังนั้น
รีสอร์ทตัวนี้
โอรีสอร์ท
เป็นแผงของเพิ่น
ตรงตรงทางเขามาเป็นมีพูลวิลล่าเนาะ
มีผู้วิลล่านี่กับผู้วิลล่าสาขา
โอ้โห
เครือข่ายเดียวกันเขาเจ้า
ป๊าดไม้อิหยังแน่นี่
ไม้สัก
ไม้สักโอ้โห
อันนี้ยังไงนี่ยศติ
ลุงแก้วเฮ็ดเบิดหลายปานใด
มัน รู้จัก
โอ้สะสม
อันนั้นอัน มันเป็นสักอันวิทย์มาก
โอ้โหไม้สัก
บัดนี้มัน คือแดดมันร้อนเอาอัน พี วี ซี เฮ็ดมันน้อยก็เลยติดซื้อมาอันนี้มาเปลี่ยนใหม่พอเปลี่ยนอยู่
โอ้โหสร้างฝีมือขนาดเลยมั้งนะ
อันนี้ไม้สักล้วนๆ
เหลี่ยมยับยับอยู่
ตาราง ตารางเมตรละพันสองนะ
โอ้โหตารางเมตรละพันสอง
ไม้สักโบดีไม้สักสี่ปีห้าปี
เฉพาะอันหลุมฟ้านี่ก็พอแห้งแล้ว
ปีขึ้น
ไม่อัน
อือหือ
สิบสิบประมาณสิบ สิบห้าปีสิบ
โอ้ฝีมือขนาดเลยสร้างไหม
ที่ก็ไม้เก้าพี่
อืม
ไม่เก่าไม่เงี้ยเก่านี่
ที่ ไม้ตะปูตะปู
แล้วเฮียนหลังนั้นผู้ใดอยู่
โรงเดีย
น้องเดียปัวบ่ขึ้นกินเบิดและติ
กินอยู่
กินนี่อยู่แล้ว
มือก้อนนี่ก็เอายาไปขายาขาปวกอยู่กันว่าอาทิตย์แล้ว
ป้าดอันนี้ก็ไม้สักตินี่อู้
ไม้สักทั้งต้น
ไม่สั่ง
ป้าดจะว่าบ้านหลังนี้ไม้สักเบิดตัวนี่
บอไปดูใบแดง
แม่นบ่ อ๋อไม้ดูไม้แดงไม้นั่น
ไม้เพื่อนเพื่อนว่าไม้สักนี่
ใบแดงเนี่ยดำๆนี่ไม่แดงเนี่ย
อ๋อพื้น อืมพื้นนี่เป็นไม้แดงแต่ไอ้ตรงโน้นน่ะเป็นไม้สักนี่ไม้สักไม้สักโอ้โหดู
ไม่แดงนะ
ซื้อเงื่อนเขานะ
อันนี้ก็ไม้แดงมันบ่นี่
ไม่ประดู
ไม้ประดู่แต่อันนี้เป็นไม้สัก
แม่ ลูกกงก็น่าจะเป็นไม้สัก
อัน อันที่นั่งก็เป็นไม้สัก
นี่อันนั้นเป็นใบประดูไล่ฮะ
ว่า
ไม้ประดู่ลาย
ใบประดู
อันบ้านหนูก็เฮ็ดระเบียงนั่งแบบนี้ล่ะเป็นไม้สักตากแดดตากลมตากฝนก็บ่เป็นหยังอยู่เฮียนหนูน่ะ เนี่ย แต่บอนบ่แผ่นบ่ใหญ่ปานนี้เครื่องหนึงของอันนี้ล่ะอยู่เฮียน
เครื่องนึงนี่แหละ
หนูหนูเป็นคนที่มักเฮียนเรามีนอกซานหนูก็เฮ็ดเป็นนอกซานทั้งหน้าทั้งหลังเลย
นี่ก็ซ้ำเสาเงินผมเลย
โอ้โหบรรยากาศน่าดูมากนะ
ยาย ยาย ซ้ำเสาเงินเท่าแหละเสาแม่บันไดก็ได้
แมน เออ
ซ้ำเสาเงินเท่า
อืม
ที่แรกก็ไม่เป็นขอนมาเฮ็ดตึก นี่นะ
โอ้ยบ่แล้วดอกว่าติ
บ่เป็นสร้างมันอะไรกันเลย เอาอันนี้ง่ายกว่าสร้างกันเลย